ครับขอสวัสดีนักเรียนชั้นม .สาม นะครับ ครับในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมา ดูต่อเลยนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ นะวันนี้ก็จะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสมการกำลังสองนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการแยกตัวประกอบนะโดยใช้ทฤษฎีเศษเหลือนะครับ กันไปแล้วนะครับ มีสี่ขั้นตอนด้วยกัน ดังนั้นนะมันทบทวนนะครับ ไปทบทวนนะครับ เพราะว่าออกข้อสอบนะฮะ นะครับออกข้อสอบด้วย นะดังนั้นก็ตั้งใจนะครับ นะ หลายคนยังยังทำมาไม่ถูกนะครับหลายคนยังทำมาไม่ถูกหรือ ไม่ได้ดู คลิปวิดีโอที่ครูอธิบายนะครับ ก็เขียนมาก็ ก็ให้คะแนนตามที่ท่านได้ทำมานะครับ นะบางท่านก็ตั้งใจทำดี บางท่านก็เขียนมาก็ยังยังไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่นักนะครับ ก็ให้นักเรียนไปพัฒนาแล้วก็ศึกษาจากคลิปวิดีโอ แล้วก็ดำเนินการตามตัวอย่างที่ให้ไปนะครับ ก็จะได้คะแนนดีนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็คือจะพูดถึงเกี่ยวกับสมการกำลังสองนะครับ เป็นการแก้สมการหาคำตอบของตัวแปรนั่นเอง ทบทวนนิดนึงนะครับว่ารูปแบบของสมการกำลังสองนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะครับ เท่ากับศูนย์นั่นนี่ฮะ นะครับเมื่อ abc นะครับเป็นค่าคงที่โดยที่สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองหรือ a นั้นก็คือจะไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ในที่นี้วันนี้นะครับหลักการของเรานะครับในการที่เรา จะคำนวณหานั่นก็คือเราจะอยากจะทราบว่า x นั้นมีค่าเท่าไหร่ เมื่อกำหนดสมการกำลังสองมาให้นะครับ เท่ากับศูนย์เนี่ยนะ ตรงนี้นะครับก็จะหาค่า x สำหรับรูปแบบของสมการที่ให้มานะครับนะเราอาจจะแยกแยกตัวประกอบได้ นะครับ วิธีการคือเราต้องแยกตัวประกอบ เมื่อแยกตัวประกอบได้แล้วปุ๊บเนี่ยนะก็จะมีลักษณะของพหุนามคูณกันนะครับสองอย่างน้อยคือ ในที่นี้คือกำลังสองนะครับก็คือ สองพหุนามคูณกัน นะครับสองพหุนามคูณกัน แต่ละพหุนามเมื่อคูณกันแล้วได้เท่ากับศูนย์แสดงว่า แต่ละตัวนั้นนะครับ <coughs> นะผัดกันเป็นศูนย์ได้ พูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพชัดเจนเลยอย่าง x กำลังสองลบ ห้า x เท่ากับศูนย์เนี่ย ตรงนี้นะครับเราแยกตัวประกอบของ x กำลังสอง นะลบ ห้า x เราใช้การแยกตัวประกอบนะครับ ขั้นตอนหรือวิธีการคิดก็คือต้องแยกตัวประกอบของ สมการกำลังสองนี้ หรือพหุนามกำลังสองนี้นะครับ แยกออกมาก็คือเป็นดึง x ออกครับ ก็เป็น x คูณกับ x ลบห้า ดึง x ออกไปนะครับ เช็คกลับครับ x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณลบห้าได้ลบ ห้า x นะครับแสดงว่าเราแยกถูกนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็จะได้ว่าเป็น x คูณกับ x ลบห้าเท่ากับศูนย์แสดงว่า สองพจน์นี้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ จึงจะได้คำตอบเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ ดังนั้น ก็จะได้ว่า x อาจเท่ากับศูนย์หรือ x ลบห้าอาจเป็นศูนย์นะตัวใดตัวหนึ่งอาจเป็นศูนย์ครับ เมื่อเมื่อเราพิจารณาได้ดังนี้แล้วก็จะพบว่า โอกาสที่ x นั้นจะเป็นคำตอบคืออันแรกเลยครับ x เป็นศูนย์ ตัวหน้าเป็นศูนย์ หรือ x เท่ากับห้า ห้ามาอย่างไรครับก็คือ ตัวนี้เป็นศูนย์ได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับก็ต่อเมื่อต้องแทนค่าใช่ไหม x มีค่าเท่าไหร่ครับ x มีค่าเท่ากับห้านั่นเองนะครับห้าลบห้าเป็นศูนย์ จะเป็นศูนย์ได้ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับห้านะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้มาก็คือ x จะเป็นศูนย์และ ห้า นะครับสองคำตอบ นะฮะสองคำตอบ นะครับ ถัดไปนะครับ ดูตัวอย่างที่ที่สองนะครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกด้วยสอง ตรงนี้เราแยกตัวประกอบได้นะครับ แยกตัวประกอบก็เป็น สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งคูณด้วย x ลบสอง ตรงนี้เช็คกลับนะครับ จำวิธีการแยกตัวประกอบได้ไหมครับที่ผ่านมานะครับ โอเค จากตรงนี้จะได้ว่าอะไรครับ ดูนะครับลบหนึ่งคูณกับลบสองเป็นสองเห็นไหมครับแยกตัวประกอบ นะ นะครับลบหนึ่งคูณลบสองได้บวกสองนะครับต่อไปพจน์กลางนะครับพจน์กลาง พจน์กลางนะครับ อันนี้ลบหนึ่ง x รวมกับอะไรครับ สาม เอ็กซ์ คูณกับ สองนะครับ สาม เอ็กซ์ คูณกับลบสองก็เป็นลบอะไรครับ อันนี้ลบหนึ่ง x อันนี้ลบหก x รวมกันเป็นอะไรครับพจน์กลางก็คือลบเจ็ด x พจน์หน้า สาม เอ็กซ์ คูณกับสามคูณกับ x นะครับก็เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง แยกตัวประกอบนะครับ จะได้มาเป็น สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบสอง นะครับ สองตัวนี้ ต่างก็เป็นศูนย์ถูกไหมครับต่างก็ผัดกันเป็นศูนย์ ดังนั้นก็จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับเท่ากับศูนย์หรือ x ลบหนึ่งเออโทษ x ลบสองเท่ากับศูนย์ครับ นะผลคูณจริงๆได้เป็นศูนย์ถูกไหม มาดูพจน์แรกครับพิจารณาพจน์แรก สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x มีค่าเท่าไหร่ ก็ต้องแทนค่า x ไปนะครับ x มีค่าเท่าไหร่ครับตรงนี้ใครไม่ทันตรงนี้นะครับว่า x เป็นหนึ่งส่วนสามมาไงครับก็ดูตรงนี้ ก็มาจากการแก้สมการ สาม เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งเออโทษลบหนึ่งนะครับ เท่ากับศูนย์ อ้าวหนึ่งข้ามมาก่อนเลย ก็เป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับบวกหนึ่งถูกไหมข้ามมาก็เป็นจากลบเป็นบวกถูกไหม ต่อไป กำจัดสาม ข้ามมา นะครับเดิมคูณอยู่ก็เป็นอะไรครับ หารนั่นเอง เพราะนั้น x มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม ส่วนพจน์หลังนะครับ x ลบสองเท่ากับศูนย์ x มีค่าเท่าไหร่ครับก็คือสองครับสองลบสองเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราได้แล้วครับ x มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามและก็สอง ตรงการแยกตัวประกอบตรงนี้นะครับ นะให้เดินเข้าไปดูรายละเอียดนะครับเข้าไปดูรายละเอียดนะที่ผ่านมานะครับใครยังไม่ทันนะครับวิธีการแยกตัวประกอบ ลองย้อนกลับไปดูนะครับวิธีการแยกตัวประกอบก่อนหน้านี้ นะครับ โอเคนะ ถัดไปนะครับถัดไป อ่าเรามาดูตรงนี้ครับทีนี้มันมีบางสมการนะครับกำลังสองที่ อาจจะใช้การแยก factor หรือการแยกตัวประกอบธรรมดาแบบนี้ไม่ได้ครับอาจจะ อาจจะแยกลักษณะนี้ไม่ได้ เราต้องใช้เครื่องมือของเดิมครับก็คือจำได้ไหมกำลังสองสมบูรณ์ หรือผลต่างกำลังสอง นะครับโจทย์ข้อไหนที่มันเข้ากับแบบฟอร์มในในเครื่องมือหรือตรงกับเครื่องมือไหนนะครับเราก็ใช้เครื่องมือนั้นในการช่วยในการที่จะแยกตัวประกอบออกมาก่อน <coughs> นะครับ แล้วก็พิจารณาหาค่า x นะครับ อ่ายกตัวอย่างครับเช่นตัวนี้ครับ เก้า x กำลังสองลบ หก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ นะครับแยกแยกแยกตัวประกอบธรรมดาแบบนี้ไม่ได้พิจารณากลับไปไม่ได้นะครับนะแยกไม่ได้ก็ต้องใช้เครื่องมือ ใช้เครื่องมือในที่นี้คืออันนี้คือใช้กำลังสองสมบูรณ์ครับ พิจารณาครับกำลังสองสมบูรณ์คือพจน์นี้อันนี้ครับรูปนี้ a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองนะครับเท่ากับ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองใช้ตัวนี้ครับพิจารณาครับ <coughs> ตรงนี้ พิจารณาจากพจน์กลางก่อนเลยลบหกแยกมาเป็น สอง เอ บี แยกออกมาเป็น สอง เอ บี เห็นไหมครับ b ในที่นี้คือ หนึ่งเห็นไหมฮะหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้ครับถ้า หาผลคูณครับสองเรารู้แล้ว b เราคือหนึ่งเห็นไหมด้านหลัง b คือหนึ่ง แต่ข้างล่างข้างหน้าไอ้ตรงกลางนี่คืออะไร สามตัวนี้ต้องคูณกันแล้วได้ หก x สองคูณหนึ่งได้สองก็ต้องคูณกับอะไรครับ สาม x เป็น หก x ทันไหมครับ นะ เพื่อหา a ครับเพื่อหา a พิจารณาจากพจน์กลางครับ b เรารู้แล้วคือหนึ่ง ถูกไหมสอง เอ บี สองรู้แล้วคือสองถูกไหม b คือหนึ่งแต่ a ยังไม่รู้ครับ a ก็คือพิจารณาดูสองคูณหนึ่งได้สองแล้วสองคูณอะไรได้ หก x ก็คือคูณได้คูณกับ สาม x เพราะนั้นพอพอรู้ว่าเป็น สาม x สาม x ในที่นี้คืออะไรครับ a คือ a ครับ เพราะนั้นเราได้ a แล้วครับได้ b แล้วก็เขียนเข้าฟอร์มนี้ เพราะนั้นจากตรงนี้ครับกำลังสองสมบูรณ์นะปรับให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็คือจะได้ว่าเป็น a a ครับในที่นี้คือ a คืออะไรฮะ สาม x a กำลังสอง a กำลังสอง ลบ สอง เอ บี เห็นไหมฮะลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองครับ เท่าเดิมเป๊ะ ถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็คือ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองเหมือนเดิม เห็นไหมฮะเช็คครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับกำลังสองสมบูรณ์ ซึ่งมันไปตรงกับอะไรครับ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสอง ดังนั้นเราเปลี่ยนนะครับจากการใช้กำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้ตัวประกอบมาเป็นอะไรครับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ นะจากตรงนี้ครับเปลี่ยน จากสมการกำลังสองนะครับ ใช้กำลังสองสมบูรณ์ ก็เปลี่ยนรูปมาเป็น สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับศูนย์ x มีค่าเท่าไหร่ ก็คล้ายกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยครับ เหมือนกับข้อเมื่อกี้นี้เลยก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งเห็นไหมฮะ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เนี่ยอันนี้ก็ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งพอดีตรงกันนะโชคดี นะฮะก็ใช้เทคนิคเดียวกันครับแก้สมการหาหาค่า x นะครับพบว่า x คือเศษหนึ่งส่วนสาม ดังนั้นคำตอบของสมการนี้คือเศษหนึ่งส่วนสาม ทำไมมีคันเดียวครับ เนื่องจากว่ามันเป็นซ้ำกันถูกไหมฮะ ยกกำลังสอง จริงๆแล้วมันตรงนี้มันมีสองพจน์ถูกไหมฮะแต่คือมันก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งคูณ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาเขียนเป็นกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมฮะฟอร์มนี้ นะฟอร์มนี้ ก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองคำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนสามครับ หรือ ผลต่างกำลังสองบางข้ออาจจะต้องใช้ผลต่างกำลังสองครับยกอย่างครับ เช่น x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยอ่าทำไงครับ ถ้าไปเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้นักเรียนก็ต้องปรับให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมการกำลังสองก่อนครับ ก็คืออะไร ax บวก bx ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะฮะ ตรงนี้มันไม่เท่ากับศูนย์เห็นไหมทำอย่างไรครับ ไม่เท่ากับศูนย์ก็ย้ายข้ามไปเลย ย้ายตัว ข้ามที่ข้ามไป เพราะนั้นก็จากบวกก็เป็นลบถูกไหมฮะ ก็จะได้ว่าเป็นอะไรครับ x กำลังสองลบหนึ่งร้อยเท่ากับศูนย์ ตรงนี้มันคือใช้อะไรครับ ผลต่างกำลังสองเห็นไหมฮะ เครื่องมือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณด้วย a ลบ b ดังนั้นเปลี่ยนรูปก่อน a กำลังสองลบด้วย b กำลังสองเห็นไหมครับ ลบด้วย b กำลังสอง ก็จะได้เท่ากับ a a ลบ b คูณด้วย a บวก b นะฮะ a ลบ b สลับกันได้นะไม่เป็นไรนะ a ลบ b คูณด้วย a บวก b ก็จะเท่ากับศูนย์เพราะนั้น x มีค่าเท่าไหร่ครับ นะสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้นะต่างกันต่างกันเป็นศูนย์ก็ได้นะครับเพราะคูณกันเป็นศูนย์ก็คือไอตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็นศูนย์แน่นอน ดังนั้นก็จะได้ว่าเป็นอะไรฮะ x ลบสิบเท่ากับศูนย์หรือ x บวกสิบเท่ากับศูนย์ก็ได้ ดังนั้น x ก็จะมีสองค่าครับก็คือ x เท่ากับสิบหรือ x เท่ากับลบสิบนะลบสิบบวกสิบเท่ากับศูนย์นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบและลบสิบ นะครับทันไหมครับ อันนี้ก็คือการใช้ เครื่องมือในการนะผลต่างกำลังสองหรือกำลังสองสมบูรณ์นั้นมาช่วยในการคำนวณนะครับ เพื่อหาคำตอบของสมการ นะบางข้ออาจจะเจอแยกตัวประกอบได้ นะ แยกตัวประกอบได้ บางข้อต้องใช้อะไรครับ เครื่องมือคือกำลังสองสมบูรณ์ หรือผลต่างกำลังสองนักเรียนพิจารณาดู ในแต่ละข้อนะครับอ่ามีทั้งหมดห้าข้อ มีทั้งหมดห้าข้อนะครับข้อละสองคะแนนนะ นะดูนะครับนะเห็นว่าตรงนี้ไม่ยังไม่เป็นศูนย์ทำไมครับก็จัดการนะครับ สังเกตดูนะครับจะย้ายจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายไปหากันนะได้ได้หมดเลยนะครับในที่นี้ข้อสามให้แนวทางคือต้องข้ามมานะครับต้องเอา สี่ เอ็กซ์ ข้ามมาเอา สามสิบสาม ข้ามมา อันนี้เอาสามข้ามไปตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลต่างกำลังสองนะ กรณีที่มันเป็นบวกก็คืออะไรครับถ้ากรณีเป็นบวกทำไง กรณีเป็นบวกเช่น x กำลังสองบวก อะไรครับ อะไรบวกหนึ่ง ตรงนี้มันก็คือ x กำลังสองลบด้วยอะไรครับ ลบหนึ่ง เพื่อให้เข้าฟอร์มอะไรครับเพื่อให้เข้าฟอร์มผลต่างกำลังสองนะเนื่องจากเนื่องจากว่าผลต่างกำลังสองนั้นเป็นอะไรฮะมันเป็นลบถูกไหม ตรงนี้เราเปลี่ยนได้นะครับถึงเป็นบวกเราก็เปลี่ยนได้เป็นอย่างนี้ ตรงนี้มันก็จะได้เป็นอะไรครับ x กำลังสองลบด้วย a กำลังสองลบด้วยอะไรครับ b กำลังสอง ก็จะเท่ากับ a บวกด้วย b ใช่ไหมฮะ แล้วก็ a บวกอ่าลบใช่ไหมฮะ a ลบด้วย b เขียนให้อยู่ในรูปผลสำเร็จนะครับบวกลบบวกคูณลบได้ลบถูกไหมก็คือ a ลบหนึ่งโทษ x ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ลบคูณลบเป็นบวกถูกไหมครับ เนี่ยฮะลักษณะแบบนี้ เห็นนะครับ แล้วก็ในแนวทางข้อที่ สี่ อ่าลงมือทำได้นะครับห้าข้อ สิบคะแนนขอบคุณครับ